เพราะถ้าพี่นุชชี่ไม่ยอมแต่งงานตอนนี้พี่จะกลายเป็นสาวอัปมงคลในชนเผ่าเรานะ ถ้าคุณไอซ์รักพี่นุชชี่จริง คุณไอซ์ต้องยอมแต่งงานที่นี่ และต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ3 เดือน แล้วคุณไอซ์ต้องยอมทิ้งทุกอย่างในเมือง คุณไอซ์ทำได้ไหมล่ะ พี่นุชชี่ นี่พี่ยังไม่หายเศร้าอีกเหรอ
เปล่า
พี่นุชชี่ พี่นุชชี่ต้องแต่งงานแล้วนะ เพราะว่าพี่นุชชี่ไปอยู่กับคนในเมืองมานาน มันผิดผีผิดกฎของชนเผ่า เพราะถ้าพี่นุชชี่ไม่ยอมแต่งงานตอนนี้ พี่จะกลายเป็นสาวอัปมงคลในชนเผ่าเรานะ
แล้วพี่จะไปแต่งงานกับใครอ่ะ อีกอย่าง คนในชนเผ่าเขาก็พูดกันหมดแล้ว ความจริง พี่คงเป็นสาวอัปมงคลประจำเผ่า อย่างที่คนในเผ่าเขาพูดจริงๆนั่นแหละ คุณไอซ์ นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ คุณมาที่นี่ทำไม แล้ว ทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้
ปังปังให้ชุดผมมา
ปังปัง
<laughs> ใจเย็นๆก่อนนะพี่นุชชี่ ฟังคุณไอซ์เขาก่อนนะ คือ
อุ๊ย เจ็บชะมัดเลยเว้ย
ปังปัง
นี่คุณไอซ์มาทำไม จะมาทำร้ายจิตใจพี่นุชชี่อีกเหรอ
ไม่ใช่นะปังปัง พี่อธิบายได้
งั้นคุณไอซ์ก็อธิบายมา ว่าวันนั้นคุณไอซ์มีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าพี่นุชชี่ทำไม
ไม่ใช่แบบนั้นนะปัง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 ฟังพี่นะ มันไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น
ผมก็หาลูกค้าคนใหม่ได้ แต่นุชมีแค่คนเดียวในโลก ผมหาใครมาแทนเธอไม่ได้ ถ้าคุณบิวจะไม่ร่วมงานกับผมเพราะเรื่องแค่นี้ ก็เชิญตามสบายนะครับ ผมขอตัวครับ
โถ่เว้ย
ผมเชื่อคุณไอซ์นะ คุณไอซ์อ่ะ ดีกับปังปังและพี่นุชชี่มาโดยตลอด แต่ผมขอถามอย่างหนึ่งเถอะ คุณไอซ์อยากแต่งงานกับพี่นุชชี่จริงๆหรือเปล่า
อยากสิ อยากมากๆเลย
งั้นก็ดี ถ้าคุณไอซ์รักพี่นุชชี่จริง คุณไอซ์ต้องยอมแต่งงานที่นี่ และต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ3 เดือน แล้วคุณไอซ์ต้องยอมทิ้งทุกอย่างในเมือง คุณไอซ์ทำได้ไหมล่ะ
พี่ทำได้ จริงสิ ไม่งั้นผมจะยอมแต่งงานที่นี่ อยู่ใช้ชีวิตกับคุณที่นี่ต่ออีก3 เดือนทำไมล่ะ ถ้าผมไม่รักคุณ
แล้ว แบบ บริษัทคุณล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องบริษัทผมจัดการไว้หมดแล้ว เราอยู่ใช้ชีวิตกันที่นี่3 เดือน แล้วค่อยกลับไป ผมโอเค คุณปรับตัวเองเพื่อผมมาเป็นปี ที่รัก ผมอยู่ที่นี่แค่3 เดือน จะเป็นอะไรไปล่ะ
นี่ คุณรักฉันจริงๆใช่ไหม
มากกว่าใดๆในโลกนี้
เอาละครับ นับแต่นี้เป็นต้นไป พี่นุชชี่กับคุณไอซ์ เป็นสามีภรรยา ตราบชั่วนิรันดร จูบเลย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 